ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของพี่ต่ายนะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง ในส่วนของวันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง อ่า เศร้าๆนิดนึงนะครับ ซื้อ ห้าห้าสาม ออก แปดห้าสาม <laughs> จบกันรางวัลชุดใหญ่ หกสิบ ล้าน เซลล์โตโยต้าถูก สี่สิบแปด ล้าน เซลล์อีซูซุ สามตัวยังไม่เฉียด <laughs> อ่ะ โอ้ย ไปไปเดี๋ยวเราไปดูรถกัน อ่า เมื่อวานนะครับ มีน้องท่านหนึ่งขอพี่ต่ายมาเห็นถ่ายตัวเกรด M ดำลง แล้วก็เห็นแวบๆตัวสีส้มเมื่อวานก่อนก็เลย อยากดูสองสีนี้เทียบกัน เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายให้ดูแล้วกัน ไป ก็จะเป็นเจ้าเกรด M สีส้มที่จอดอยู่ตรงนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายเสร็จแล้วจะเอาขึ้นมาจอดข้างบน เดี๋ยวขับไปเทียบกันกับคันสีดำข้างหลังกันดีกว่า แต่ว่าขอลอกตัวพลาสติกเขาออกนิดนึงที่เขาแรปไว้ตรงฝากระโปรงนะฮะ โอเค ป้ายพร้อมแล้ว แล้วก็นอกจากหวยไม่ถูกนะครับ บ่นเรื่องหวยนิดนึง <laughs> เมื่อเช้าขับน้องสุประโชคมา จากตอนแรกเสียงเงียบๆ อันนี้เสียงดังอัดแอดอัดแอดอัดแอด <laughs> เออ อ่ะ อยู่ที่ศูนย์ไม่เป็นไรครับ พี่ต่ายทำงานอยู่นี่ เดี๋ยวเข้าเข้าทั้งวันไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ ของก็ก็จะเป็นแบบนี้ ภายในพี่ต่ายถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปหาคันสีดำกัน ก็คลิปของพี่ต่ายก็จะเป็นแบบง่ายๆนะครับ ดูไปพร้อมกันถ่ายไปพร้อมกัน แล้วก็ ถุงลมนิรภัยนะครับ เมื่อวานที่พี่ต่ายยังสงสัย ตอนนี้เป็นที่ฟันธงแล้ว แต่พี่ต่ายขึ้นตัวหนังสือให้แล้วนะว่าเขามีหกจุดนะครับ อืม ไปเราไปกัน เนี่ยตอนขับหน้าจอเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิกับศาลตายายนะครับ เวลาที่ลูกค้าจองรถพี่ต่ายก็จะให้มาไหว้ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยนอกจากไหว้ห้องพระอยู่ข้างบนนะครับ นี่มาตรวัดของเขา เดี๋ยวพี่ต่ายคาดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะร้องติ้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 ง นี่ครับ รถเดิมๆที่มายังไม่ได้แกะอะไรออกก็จะมีพวกแผ่น eco sticker ตัวนี้นะ ขออนุญาตชี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกเลขเครื่องเลขอะไรแปะอยู่อย่างเงี้ยครับนี่ แต่เวลาที่เราจะติดฟิล์มเขาก็จะแกะออก ไป ไปหาคันสีดำกัน ยินดีด้วยนะครับกับเซลล์โตโยต้า สี่สิบแปด ล้าน งวดหน้าต้องเป็นของเซลล์อีซูซุแน่นอน แล้วก็ต้องเป็นเซลล์อีซูซุที่คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ชื่อพี่ต่ายเท่านั้น <laughs> เขียนเขียน เราเอาตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนดี นู่นน้องดำจะเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะโล่งๆ เราจะได้เห็นด้วย จอดหัวจุ่มใส่กัน เรื่องหวยว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเจ้าคันสีดำก่อน อ่าเดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าให้เขาดูวิบวับวิบวับนิดหนึ่งตอนถ่ายจะได้สวยๆ อันนี้พี่ต่ายก็เปิด ก็เรียกว่าเปิดใช้ตัวไฟในรถอ่ะ ไปดีกว่าถ่ายในรถแคบ คือรถไม่ได้แคบแต่ของพี่ต่ายมีขาตั้งกล้องมาด้วยก็เลยทำให้หามุมยากนิดนึง รถก็เหลืออยู่แค่นี้แหละครับไปหมดละ ของพี่ต่ายก็รอรถเข้าแต่ไม่รู้จะเข้าตอนไหน สำหรับใครที่รอเจ้าตัว เขาเรียกว่าไงตัว มิว เอ็กซ์ เปิดตัวก็รอนิดนึงนะครับ ทุกคนจะรู้อยู่แล้วแหละ โอ้สีขาวขายดีแต่ไม่มีของพี่ต่ายสักคัน <laughs> อ่ะน้องเอ็มสีดำนี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ภายในเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะสีดำสีส้มสีเทา สีบอล ภายในก็เป็นสีเดียวกัน ทั้งหมด เวลาจะสตาร์ทเครื่อง อ่ะนี่พี่ต่ายก็จะเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ push start พฤหัสก็สตาร์ทได้ <laughs> ไปไปไป ก็สำหรับ ใครนะครับนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเวลาที่พี่ต่ายถอยใช่ไหมคือตัวเนี้ยเวลาที่เราเข้าเกียร์ปุ๊บถ้าอยู่ชิดกับวัตถุที่กีดขวางข้างตัวรถขึ้นไปพวกเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาก็จะมีขึ้นมานะครับแล้วก็จะล็อกปิ๊บๆเดี๋ยวลองดูนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าคือชิดนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาก็จะแจ้งเตือน ดังอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น อืมจะถอยกลับไป ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าคืออย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ขับรถจักรยานยนต์ก็เปิดไฟใส่หมวกของพี่ต่ายไม่ต้องใส่นะครับตำรวจก็เข้าใจอยู่แล้วว่าใส่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเออแล้วจริงๆถ้าสมมติว่าใครขับรถจักรยานอะไรจักรยานยนต์อย่างเงี้ยขับรถมอเตอร์ไซค์แหละไปเออ ก็ไปตรงไปท้ายเช็คดูให้ดีนะครับเจอหลายเคสแล้วที่ขับมาตอนคืนโอ้ไม่มีไฟท้าย อายุพี่ต่ายยิ่งเยอะอยู่ละครับสายตาไม่ค่อยดีมาเจอแบบนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยอ้าว ไม่น้องส้มจอดอยู่โน่นอยู่โน่น อืมมาเราจอดเทียบกันดูละ เรามาดูกันว่า ระหว่างดำกับส้มนะครับ ฝ่ายดำกับฝ่ายส้ม ใครจะมีคนรักคนชอบมากกว่า ป่ะเดี๋ยวไปดูกัน แต่สีส้มนี่ก็ สวยนะครับเป็นสีตัวใหม่อ่านี่เทียบไปดูสองตัวเลย ดูไกลๆกันก่อนนะครับนี่ก็เดี๋ยวพี่ต่ายย้ำราคาให้นิดนึงนะครับรถที่เราเอามาเทียบกันสองคันนี้ครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด M นะครับสี่ประตูเกรด M ก็จะมีเฉพาะสี่ประตูเท่านั้นแล้วก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะครับราคาเงินสดของเจ้าสองคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทไม่ใช่สองคันอยู่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทนะคันละนะคันละ นี่โดยสีที่เขามีให้เลือกนะครับจะมีสีขาวสีบรอนซ์สีส้มสีเทาสีดำนี่จะมีอยู่ทั้งหมดห้าสี เอ้ยเดี๋ยวขาวส้มบรอนซ์ เทา ดำ เอ้ยเดี๋ยวตัวเกรด M นี่จะมีตัวเกรด M ก็จะมีสีน้ำเงินมาสีหนึ่งมาแทนสีไหนนี่แหละเดี๋ยวได้พี่ต่ายไปเช็คดูให้ว่าเกรด M ไม่มีสีไหนนะแต่ว่ามีสีน้ำเงินเข้ามาเกือบลืมเกือบลืม อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าสองสองตัวนี้กันก่อนสองสีนี้กันก่อนนะครับก็คันนี้ก็จะเป็นสีส้มนั่นเองอ่า นี่ ครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นทางฝั่งนู้น สองคันนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็เจ้าตัวไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีหลอด แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ทั้งคู่ครับ ถูกต้องเพราะก็เป็นรถรุ่นเดียวกัน เซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน ถุงลมนิรภัย หก ลูกนะครับ แล้วก็กระจกแบบเขาเรียกว่ายังไง กันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สองคันนี้ก็เรียกว่าไม่มีอะไรที่แพ้กันเลย ยกเว้นเรื่องสีว่าใครจะรักสีไหนชอบสีไหนนั่นเอง นี่ แล้วก็มีน้องๆ ทักเข้ามาถามนะครับ เรื่องการจ่ายเงินจ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เงื่อนที่พี่ต่ายตอบได้ไม่เป๊ะ เป็นเพราะว่า เงื่อนไขการขายของแต่ละบริษัทเขาอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย อืม อย่างของพี่ต่าย พี่ต่ายก็พอจะรู้ รู้ไม่ใช่พอ ไม่ใช่พอจะรู้ รู้เลยแหละของตัวเองนะ <laughs> แต่ของที่อื่นอย่างเงี้ย พี่ต่ายก็ไม่กล้าไปฟันธงให้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ตกลงคุยเงื่อนไขกับน้องๆเซลล์เขาให้ดีนะครับ นี่ ก็สองคันนี้นะครับ ไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคู่ ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นแม็กปัดเงาทั้งคู่ขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเอง สัญลักษณ์ของเกรด M มีมาทั้งคู่นะครับ บอกเลยว่ามวยคู่นี้ถูกคู่มากนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน แตกต่างแค่สีเท่านั้น อืม แต่พี่ต่ายจะเล็งๆไปทาง ส้มไหม ส้ม พี่ต่ายว่าพี่ต่ายชอบสีส้มนะ อืม อ่ะ ใครชอบสีไหน ดูภายในกันนิดนึงไหม นี่ ภายในของเจ้าตัวสีส้ม ก็จะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราไปดูภายในสีดำกัน นี่ นี่ ภายในสีดำ เขาก็จะเป็นสีดำ ไม่ใช่สีส้ม <laughs> ล้อแม็กก็เหมือนกันเลย นี่ ครับ อันนี้ของเจ้าตัวสีส้ม นี่ อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่าย แล้วก็เข้ามารับชมติดตามพี่ต่ายทางช่อง อีซูซุ บาย ต่ายนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้พี่ต่ายก็ต้องขอตัวไปเตรียมรถขึ้นโชว์ที่โชว์รูมก่อนนะครับ ก็จะเอาสองคันนี่แหละขึ้นไปโชว์ อ่า ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ อ่ารวยๆเฮงๆนะครับ งวดหน้า สี่สิบแปด ล้าน หกสิบ ล้านต้องเป็นของแก๊งเราแน่นอน <laughs> อ่ะ โอเค รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ